มานะฮะ วันนี้ก็ยังอยู่กับรถตัก JH 30เหมือนเดิม นะนี่นี่นี่ดูครับ ขึ้นหกล้อได้อยู่นะฮะ สูงอยู่ นะฮะแขนหน้าจะต่อแขนมา ตัวนี้แล้วก็ต่อเปลี่ยนกระบอกมานะฮะยางหน้าเนี่ยจะใหญ่ยางหลังจะเล็ก นะครับโอ้โหดูคันใหญ่นะ คือผมลองขับแล้วล่ะนะฮะโอ้โหปั๊มนี่เร็วอยู่นะฮะ ปั๊มนี่เร็วอยู่แต่ตัวเดินนี่มันจะช้านิดนึงนะฮะ เดี๋ยวต้องเร่ง หน่อย หรือว่ามันยังไม่เข้าล็อกเข้ารอยมันป่ะ นี่ มีสองคันนะฮะ JH 30ระบบเบรกใช้ไม่ได้นะ แต่ลมยังทำงานอยู่ ลมยังตัดชื่อชื่ออยู่ เดี๋ยวตอนนี้รอให้เจ้าของรถนะครับไปซื้อน้ำมันมาก่อน นะขาดทุนไปเกือบแสนนะครับ คันนี้ซื้อมาแล้วไม่เหมาะกับงาน นะว่าจะมาตัก หินตักทรายนะฮะ มาโม่ปูนอย่างเงี้ยนะ ก็เลยไม่เหมาะ นะฮะแกก็เลย ขาดทุนไปเกือบแสนนะฮะแกก็เลยขายออกนะฮะ นี่ ยางสวยทั้งหกเส้นเลยนะเอ้ยสี่เส้นเลยนะ ระบบพวงมาลัยก็เบาดีนะฮะแล้วก็ไอ เครื่องนี่จะเป็นหกสูบนะเป็นบัสนะครับ ตัวนี้เป็นบัส อีซูบัสนะฮะบัสเนี่ยมันจะเป็น ดูง่ายๆนะฮะฝาปิดข้างเครื่องเนี่ยมันจะมีสองฝั่ง นะฮะ เป็น160นะแรงม้านะตัวนี้นี่ นี่ฮะมี oil cooler ต้มน้ำมันเครื่องตรงนี้นะ เป็นเครื่องยนต์หกสูบนะฮะ เดี๋ยวมาลองทดสอบ นะฮะว่า เครื่องมันจะดีไหมเครื่องดีนะ เครื่องดีอยู่ <coughs> สตาร์ททีเดียวชึ่งเลย ไม่ต้องเผาหัวก็ได้เปิดป๊อกแป๊กครับตัวนี้ โอ้ นี่ต้องเอาขึ้นครับต้องเอาขึ้นเลย ไม่ต้องไปเอาลงนะฮะเพราะว่ามัน เครื่องมันสตาร์ทติดง่ายอยู่แล้ว ควันไม่มีนะฮะ ระบบไฮดรอลิกก็ขึ้นลงปกติ นี่อันนี้ไม่ได้เร่งนะครับไม่ได้เร่งถ้าเร่งก็ เร็ว สลักตัวนั้นอยากหลวมนิดนึงนะ ต้องไปอัดจระบี นะฮะเป็นตัว JH 30นะฮะตัวนี้น่าจะน้ำหนักว่าเนี่ย6 ตัน 6นะฮะ น้ำหนักรวม เป็นโคมาสุ ระบบเบรกเดี๋ยวมันตัด นี่ฮะ แต่เบรกไม่อยู่ เดี๋ยวจะขับกลับเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะขับกลับเลยนะฮะ เบรกไม่อยู่ก็ระบบเกียร์ท็อกก็ เวลาเราเดินหน้าก็ ผลักไปข้างหน้าใช่ไหมผลักตัวนี้ไปข้างหน้า ถ้าจะเบรกก็ดึงมาถอยหลังกึกกึกกึกแล้วก็มาทำกลางๆอย่างนี้นะ แต่ถ้าทางมันชันหรืออะไรก็ต้องมีทักษะหน่อยนะฮะ เวลาดับก็เนี่ยฮะมาดับตรงนี้ โยกลงมาปิดป๊อกแป๊กนะฮะทุกครั้งตัดสะพานไฟ เอาเดี๋ยวรอ เจ้าของรถนะครับ ไปซื้อน้ำมันมานะฮะไปซื้อน้ำมัน นี่เกลมก็ขึ้นเฉยเลยเนี่ย นี่ลมมันรั่วมันก็ดังเกลมขึ้นนะ เวลาลมเต็มมันก็ตัด ก็มีอยู่สองคันนะครับ อีกคันหนึ่งก็อยู่ร้านนะ อันนี้จะซึมหน่อยเนี่ยมุงกี1คิว ยางข้างหน้าจะเป็นยางหล่อนะ ข้างหลังก็หล่อเปล่าไม่รู้นะดูไม่ค่อยออกเนียนเกิน เนี่ยมุงกีไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ใช้งานได้อยู่ครับ1คิว กี่แปลงละเยิ้มธรรมดานะฮะ <laughs> รถพวกนี้ JH 30เอาก็เดี๋ยวซื้อเสร็จก็จะขับกลับเลยนะ <laughs> ไม่อยู่ไม่ไกลครับ10 กว่าโลนะไม่ไกลก็เลยจะขับกลับเลยนะฮะเฮ้ยฝาหม้อน้ำอยู่ไหนไม่รู้นะฮะเติมหม้อน้ำก่อนน้ำก็เติมแล้วแหละแต่เติมอีกนะฮะหม้อน้ำก็ของ Isuzu TX นะใส่ได้นี่ฮะเอาแปรงใส่ปกติมันจะลงข้างล่างนะอันนี้ก็แปรงใส่ได้เหมือนกันทำงานได้เหมือนกันนะฮะนี่ตรงนี้มันซึมนะฮะตรงนี้มันซึมมันก็เลยเวลาจอดนานนี่เห็นไหมลงหมดละนะฮะน้ำมันไม่ขึ้นละน้ำมันไหลย้อนละนะฮะน่าจะเป็นตัวยักษ์ตัวนี้เสียนะฮะมันก็เลยทำให้น้ำมันไหลย้อน เอา เดี๋ยวขับกลับเลยนะฮะ เดี๋ยวไปรอน้ำมันก่อน น้ำมันมันก็มีอยู่หรอก แต่ให้เขาซื้อมาเติมนะฮะ เดี๋ยวมันดับกลางทางแล้วยุ่งแหละ ไปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผม กับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ คิดจะซื้อคิดจะขายนะครับ คิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับ